เริ่มต้นมีคลิปรถเก๋งนะฮะ ขับไปชนรถจักรยานยนต์ของสองแม่ลูกแล้วก็หนีครับโดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนบางกรวยไทรน้อยอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพนะครับเป็นรถเก๋ง Honda Brio สีน้ำเงินนะครับหมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่นหนูเจ็ดศูนย์หนึ่งแปดกรุงเทพ พยายามขับหนีหลังจากที่มีการชนรถจักรยานยนต์ของนางสาวศศินัท หวดใจรักอายุ ยี่สิบสี่ ซึ่งมาพร้อมลูกน้อยวัยสามขวบเนี่ยนะครับเด็กเนี่ยซ้อนท้ายมาด้วยนะครับ ปรากฏพอขี่มาถึงที่บริเวณหน้ากสิกรไทยสาขาบางใหญ่นะครับก็มีพลเมืองดีเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ตามมาให้จอดรับผิดชอบแต่รถคันนี้ไม่จอดขับหนีเบื้องต้นผู้เสียหายไปแจ้งความไว้ที่สภ.บางใหญ่แล้วผู้เสียหายเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบมีนาคมช่วงเย็นครับเธอขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยพาลูกชายมาตลาดเจ้าพระยานะครับ ซึ่งบนถนนก็มีรถคันก่อเหตุเนี่ยขับขี่ร่วมทางมาด้วยเธออยู่เลนซ้าย รถคันดังกล่าวอยู่เลนขวาขณะที่รถเนี่ยนะครับ กำลังติดอยู่ปรากฏเก๋งคันนี้ปาดหน้านะครับเพื่อเข้าซ้ายแล้วมาชนท้ายรถเธอก่อนจะเปิดกระจกด่าเธอแต่ด่าอยู่ในรถยกมือยกไม้พูดด่าอยู่คนเดียวในรถจากนั้นก็ปิดกระจกใส่ก่อนจะขับหนีมีวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยขี่รถตามไปแต่ว่าถูกป้าคนดังกล่าวเนี่ยปาดซ้ายปาดขวาทำให้ตามต่อไม่ได้เหมือนว่าป้าคนที่ขับเก๋งเนี่ยจิตใจดูไม่ค่อยปกตินะครับเอาเดี๋ยวลองฟังผู้เสียหายหน่อย
เขาอยู่เลนขวาหนูอยู่เลนซ้ายเขาโยกมาเลนเลนซ้ายโดยการปาดหน้ารถเก๋งแล้วเขาก็มาชนตูดรถมอเตอร์ไซค์ของหนู แล้วก็เขาได้เปิดกระจกด่าแต่เขาด่าในรถนะคะ แล้วก็หนูก็เลยงงว่าเขาด่าทำไมหนูก็เลยลงไป แล้วเขาก็ปิดกระจกแล้วเขาก็พูดอะไรของเขาอยู่ในรถก็ไม่รู้พอเขาปิดกระจกเสร็จเขาเบี่ยงขวาแล้วเขาก็ขับหนีไปเลยเอาถือโทรศัพท์ของเขาอะค่ะที่ไม่สามารถถ่ายรูปได้แต่ไม่ใช่เป็นแบบสมาร์ทโฟนของเราก็คือขึ้นมาถ่ายเหมือนจิตเขาไม่ค่อยปกติอะค่ะแล้วเขาก็ขับหนีไปอีกพี่แล้วคือมีคนตามไปแล้วเขาก็ขับ ขับรถซ้ายขวาซ้ายขวาอันตรายมากเลยค่ะ
น่าขับผ่านใช่ไหมพี่
ช่วง ช่วงมาสักเก้าโมงบ้างสองโมงกว่าบ้างก็จะผ่านไปทำงานแหละก็จะโวยวายโวยวายไปตลอดทางใครขวางก็โวยวายโวยวายไป
อืม อ๋อหมายถึงถ้าเกิดขับมาแล้วมารถติดหรือใครขวางเขาจะเปิดกระจกมาด่าอย่างเงี้ยเหรอ
ฮะ ฮะ ฮะใช่ใช่จะโวยวายเลยเปิดด่าหมด
อืมเราก็เห็นกันจนชินตา
ครับจนจนอ๋อรู้แล้วมาแล้วเสียงนี้มาแล้วมาแล้วอะไรเงี้ย
นี่นะครับผู้เสียหายก็เล่าให้ฟังนะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยเข้าแจ้งความแล้วแต่ว่าคดีไม่คืบ เรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่มีผู้เสียหายแค่คนเดียวนะครับเพราะว่าคนแถวนั้นเนี่ยนะครับบอกว่าทนกับพฤติกรรมของป้าที่ขับเก๋งบริโอสีน้ำเงินคันนี้ตลอดเวลา มักมีพฤติกรรมด่ากราดเหมือนคนเสียสติจนมีการตั้งฉายาให้ว่า บริโอในตำนานนะครับ ให้ป้าคนที่ขับนี่นะฮะ
ป้าบริโอ้ในตำนาน อืม
เป็นบริโอในตำนานเป็นชื่อรุ่นรถนี่นะครับ
เออ ครับ
มีคดีเยอะครับ มีหลายคนเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์แสดงความเห็นนะครับ บอกว่าไม่ต้องแปลกใจหรอกคันนี้เนี่ยบริโอในตำนาน เหลือแค่ว่ายังไม่เคยเจอคนจริงเท่านั้นแหละ
อืม
นี่บอกว่าเนี่ยถ้าเจอคนจริงก็คงจะหงอนี่นะครับ
ครับ
บางคนก็บอกว่า ป้าคนนี้เนี่ยเขาชื่อระวีวันค่ะอยู่หมู่บ้านจุดๆๆนะเคยมีเรื่องกับเขาครั้งหนึ่ง ถึงขั้นขึ้นโรงพักขึ้นศาลตำรวจบางบัวทองเนี่ยรู้จักดีคดีเยอะเออนี่แสดงว่ามีประวัติเยอะนะฮะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีหลายคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์เนี่ย บอกเล่านะครับประสบการณ์ที่ไม่ดีเกี่ยวกับคุณป้าบิโอในตำนานคนนี้
อืม
ครับ
นี่นะครับ ล่าสุดผู้สื่อข่าวบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยป้าบริโอในตำนานคนนี้เนี่ยนะครับก็เคยมีข่าวเนี่ยเกิดขึ้นอยู่ต่อเนื่องเลยโดยเฉพาะในโลกโซเชียล เมื่อหลายปีก่อนครับมีพฤติกรรมเนี่ยขับรถปาดซ้ายปาดขวานี้อันนี้คลิปเก่านะครับ ตอนปีหกหนึ่งนะคุณผู้ชมฮะนี่ปีหกหนึ่งนะครับนี่ ขับปาดซ้ายปาดขวาแล้วก็ นี่เห็นไหม กระทืบเบรกใส่รถคันหลัง
อืม ไม่พอใจก็เปิดกระจกด่า
ครับมีการเปิดกระจกด่านะครับ อย่างคลิปที่เห็นอยู่นี้นะครับเกิดขึ้นปีหกหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเกิดแถวๆฝั่งตรงข้ามพาต้าปิ่นเกล้ามุ่งหน้าไปทางเส้นจรัญขับปาดหน้าตะโกนด่าตลอดทาง คนที่โดนด่าก็ไล่ตามเพื่อจะคุยว่าทำผิดอะไรแต่ว่าป้าก็ยังไม่ยอมคุยก็ด่าอยู่ตลอด
อืม
นี่นะครับ
ค่ะ
ครับ
นอกจากนี้ปีหกสองครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าหมู่บ้านชัยพฤกษ์ถนนบางกรวยไทรน้อยบางบัวทองนนทบุรีนะครับมีคนก็ บอกว่าถูกป้าคนนี้เนี่ยนะครับคือขับนะฮะมาชนรถจักรยานยนต์แกร็บฟู้ดนะครับนี่ฮะ เหตุการณ์ที่จักรยานยนต์แกร็บฟู้ดเนี่ยโดนป้าชนแล้วขี่ไปจอดที่วินแล้วป้าก็ลงมาจากรถจากนั้นก็มาเช็ดรอยชนที่รถจักรยานยนต์ของแกร็บแล้วก็บอกว่าตัวเองนั้นเป็นนักแข่งรถตั้งแต่เด็ก
อืม
อืม
ด่าทอไปทั่วนะครับซึ่งเจ้าของโพสต์บอกว่าป้าคนนี้เนี่ยจะขับรถบนถนนเส้นนี้เป็นประจำหากมีรถคันไหนขับขวางเนี่ยแกจะบีบแตรไล่แล้วเปิดกระจกด่าคนแถวนี้เนี่ยพบเห็นเป็นประจำนอกจากนี้ยังไม่จบฮะมีแทบจะทุกปีปีหกสามครับ ป้ารถเก๋งบริโอในตำนานคันนี้ก่อเหตุซ้ำโดยการขับบีบแตรตลอดทางบริเวณถนนราชวิถีขาเข้าช่วงแยกราชวิถีมุ่งหน้าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิโดยมีการเปิดกระจกตะโกนด่าทอคนอื่นไปทั่วนะครับอันนี้ก็คือเปิดกระจกด่านะครับ
ครับ
และล่าสุดก็มาก่อเหตุเฉี่ยวชนรถจักรยานยนต์ของสองแม่ลูกแล้วหลบหนี
อืม
เห็นบอกว่ารถคันนี้เนี่ยขาดต่อภาษีมาตั้งแต่ปีห้าแปดแล้วคุณผู้ชมฮะ
อืม
ไม่รู้ว่าขับมาได้ยังไงและ
ครับ
ค่ะ
พฤติกรรมแบบนี้เนี่ยเป็นที่เอือมระอาของหลายๆคนนี่นะครับ
อืม
ก็ไม่รู้ว่าสติสตังเนี่ยมีครบถ้วนดีหรือไม่อย่างไร
นะ
ครับ
อ่ะ ก็อยากจะให้มีการตรวจสอบเรื่องนี้นะ
นั่นแหละสิครับ
เป็นที่โจษจันมนุษย์ป้าและยานพาหนะของเธอ
เอ่อ
<chuckles>
เพื่อนร่วมทางนี่ก็อันตราย
ค่ะ
ครับ
นะครับ ไม่ทราบว่ามันจะเกิดเหตุร้ายอีกเมื่อไหร่นะครับ